กำลังออกหลายแต่พี่น้องเลย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานกำลังออก สะอ่อน อ่อนเห็ดลังเทือก็ลืมทายละไป เก็บเอาเก็บเอา เห็ดกำลังออกพ่อแม่พี่น้องกำลังงามๆได้ดอก บ่ บ่เฒ่า อวบ
Mamma, du må ikke sitte i ro.
ยาเอก
Siden dere med flåtten og ikke deg.
Men ikke flott mygg.
Mygg.
Mm, flott, ikke flott, men mygg. Knott. พ่อแม่พี่น้องดอกนี่ ใหญ่ขนาด
Flåtten kommer også.
อืม